เอ่อ Minecraft อีกแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาทัวร์เซิร์ฟเวอร์ไทยกันนะฮะ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ก็ One Piece ฮะ โอเคนะฮะ เซิร์ฟนี้ก็ข้อดีอยู่ที่แม่งต่อยกันได้ฮะ สมมติถ้าใครอยากแบบว่าไม่อยากต่อยคนอื่นนี้ก็ พี วี พี off ไปนะฮะ คนอื่นก็ต่อยเราไม่ได้ เราก็ต่อยคนอื่นไม่ได้นะครับ ถ้าอยากต่อยคนอื่นก็ พี วี พี on นะ นี่ฮะ สามารถเปิดอะไรวะเนี่ย ในโลก เปิด พี วี พี ในโลก กลัว ต่อยแม่งต่อยเห็นไหมฮะ มันจะมีคนไม่กล้าสู้แม่งกากชิบหายเลยฮะ โอเคนะครับ เราจะมาลองคนนี้ดู คุณครับ ขอต่อยนะครับ ปิ้ง เห็นไหมฮะ ต่อยได้ฮะ อ่า อย่ามองหน้ากูสิครับ กูลอง อันนี้ ไอ้ กูถ่ายรายการอยู่ อ้า อย่าใส่ อย่าทำผมอะ ไปกันครับ ไปกันครับ อย่า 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 เออ เห็นไหมครับ แต่เซิร์ฟ แต่เซิร์ฟนี้ เวลาคนตายของมันจะไม่หล่นฮะ จริงๆนะฮะ ของมันจะไม่หล่นเลย โอเค เกิดใหม่ก่อน โอ้ อือ นี่ฮะ สามารถตีคนได้ฮะ เพราะความเกรียนนะฮะ เซิร์ฟนี้เขาจะไม่แบนคนที่บวกจริงๆ เซิร์ฟมีดีอย่างหนึ่งฮะ พักมาคนอื่นเล่นได้ฮะ เดี๋ยวผมจะพาไป โอเคนั่นเอง นี่ฮะ ประตูวาร์ปจะอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะฮะ มีธงชาติอยู่เนี่ย อันนี้ก็วาร์ปไปพวกแดนต้นไม้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแดนทราย ผมขอไปแดนต้นไม้แล้วกัน โอ้ มาแล้วครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นแดนต้นไม้แต่ผมงงอยู่ครับ แดนต้นไม้เหี้ยอะไร ไม่มีต้นไม้สักต้น <laughs> จริงนะฮะเนี่ย โอ้โหลาวาครับ อย่าเข้าไปครับ มันไม่ใช่ของ เออ น่าอย่าตายนะเว้ย นี่ครับเราสามารถพังพังบ้านคนอื่นได้นะฮะ โดยอิสระฮะตะเลยครับ พังได้ฮะ จะพังเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม แต่ผมไม่อยากสร้างบ้านนะ กู กูพวกเกียนมาพังฮะ กูพูดอย่างนี้มันกูด่าตัวเองเลย <laughs> ขอโทษทีนะฮะ ฉันก็เดินชมไม่ทั่วนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะพาว่าไปแดนอื่นอีกนะฮะ อันนี้ก็ผมว่าจะทำคลิปแบบว่าเป็น part หนึ่ง part สองเลย อ่า ว่าจะตั้งชื่อรายการว่า เที่ยวเซิร์ฟทั่วไทย เที่ยวไปทั่วเมืองกับ LAW XTREM นะฮะ โอ้ สำหรับพวกแฟนคลับที่ Minecraft Extreme ก็อาจจะถามว่า เฮ้ย คนนี้ตัวปลอมเปล่าวะ ผมก็บอกนะฮะว่าผมตัวจริงชัวร์ฮะ คนอาจจะหาว่าผมแอบอ้างชื่อนะ แต่ผมไม่ใช่นะฮะ ใครวะเนี่ย เช เดี๋ยวจะดูเซิร์ฟคนจอยกี่คนนะเนี่ย เติ้ลหมวกฟาง ใครวะ ขณะนี้แอดมินมีอยู่คนเดียวฮะ ชื่อว่าแอดมินมอสนะฮะ โอเค ผมเล่น หนึ่งจุดสี่จุดหก นะฮะ ซึ่งวันเสาร์ก็จะอัดคลิปกับพี่มาครับอีกทีมนะฮะ พี่พี่พี่ฟุกนั่นแหละ วันเสาร์จะอัดคลิปนะครับ มีเพราะว่ามีคนไม่เชื่อว่า เออ ผมเป็นแบบว่ายังไงล่ะ เป็นรอเอ็กซ์ตรีม เพราะอาจจะหาว่าผมอะยังไงอะใช้ใช้ชื่อพี่มาครับเอ็กซ์ตรีมนะฮะ เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูนะฮะ แต่ผมจะไม่อัดนะ พี่เอ่อพี่พี่ฟุกเขาอัดคนเดียวนะฮะ ผมผมไม่อัดหรอก อืม นี่ฮะ บรรยากาศในเซิร์ฟก็ประมาณนี้ เซิร์ฟนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินทั่วเลยครับ ก็อาจตามตามจริงมันไม่ lag หรอกครับ พอดีอัดแฟบไปด้วยมันเลย lag นะฮะ แฟบหรือแฟบแฟบมันเลยครับ แล้วแต่คุณจะเรียกแล้วกัน อ่า เดี๋ยวผมจะพาดู อันนี้คือร้านขายของนะฮะ เข้าไปได้ ป๊อก นี่ฮะ ของเพียบเลยครับ จะซื้อจะซื้อได้นะฮะ แต่ผมไม่มีครับ ผมตนนะฮะ เอ้ย ผมจนนะฮะ นี่นี่ก็ไปโดของอื่นมาหมดเลยฮะ อันนี้ก็มีแบบว่าเป็นที่เสบียงไว้นะฮะ แบบว่า เดี๋ยวนะ มันอธิบายไม่ถูก เดี๋ยวผมจะพาไปดู โอ้ย แหลกปะเนี่ย โอเคฮะ อาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ ในคลิปนี้ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ นี่ เดี๋ยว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 ผมพาไปดูที่นี่ ที่พักผ่อนหย่อนตูดไม่ใช่ ตอนเป็นที่นี้ดิ นี่ฮะ ที่เก็บเสบียงเข้าไปเลยครับ บรรยากาศก็ เฮ้ย อ๋อ โทษทีฮะ แหลกแหลกแหลก โอเคนะครับ แล้วก็เข้ามาในนี้แล้ว แล้วก็ นี่ฮะ จะมีพวกแกะ พวกไก่ พวกหมูอย่างเงี้ยฮะ ก็ตีได้นะฮะ หมูนี่ อืออือตายแล้วครับ ก็เก็บเนื้อได้นะฮะ เป็นเสบียง เฮ้ย หมานี่หว่า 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 นี่ฮะ ในนี้ก็อาจจะเป็นเสบียงได้นะฮะ ตีแกะนะ ตายได้คน แต่ผมไม่เอา ผมมีเตียงอยู่แล้ว สำหรับเตียงนะฮะ ถ้าทำไว้แบบว่าในบ้านก็อาจจะมีคนมาโดนอนได้นะฮะ ผม ผม ผมเคยโดแล้วพวกของเนี้ย ถ้าไม่มี มีป้ายล็อกไว้ ผม ผมโดหมดเลยอะ หมา หมา หมาหลับไป เออ อย่ากัดดิวะ โอเคฮะ เรา ผมไม่ไปมีกับหมา โอเค ขอบายนะครับ โอ้ย จะเข้าไปในเมือง จะเข้าไปได้ไหมเนี่ย หมา มา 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 หมากัดครับ อู้ มาแล้วฮะ นี่บรรยากาศในเมือง อันนี้ที่พักผ่อนหย่อนตูดนะฮะ คือเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวพาไปดู เนี่ย เป็นแค่สระน้ำใหญ่ๆ อืม ชื่อแม่งก็ใครตั้งวะ นี่ เดี๋ยวอ่านให้ดู ที่พักผ่อนหย่อนตูดจะซ้ำกันก็ซ้ำ <laughs> โอเคนะฮะ วันเสาร์ก็เตรียมดูช่องพี่ Minecraft Extreme ได้นะฮะ พี่ Minecraft Extreme เขาจะอัดคลิปกับผมนั่นเองนะฮะ Minecraft นี่แหละ แป๊บนึงขอกินอาหารก่อน ตุ๊ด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 แอะ โอเคฮะ ก็มารายงานเพียงเท่านี้นะฮะ พบกับผมในคลิปหน้าได้นะฮะ เดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี part สอง part สามต่อมาเรื่อยๆนะฮะ อ่า คลิปนี้ก็ตั้งชื่อว่า เออยังไงล่ะ เที่ยวเซิร์ฟทั่วไทยเที่ยวไปทั่วเมืองกับ LAW XTREM นะฮะ พบกับผมใหม่ใน LAW XTREM นะครับ สวัสดีครับ